The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกได้เริ่มเข้าวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 โดยการชักชวนของพี่สาว แต่พี่สาวนั้นมีเวลาไม่มาก ทำแต่งาน บอกข่าวบุญแก่สาธุชน ตั้งแต่สมัยก่อน ที่ยังเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม ลูก ชอบฟัง เวลาพี่สาวคุยธรรมะกับสาธุชนทางโทรศัพท์ รู้สึกจะใกล้ๆอยู่แถวๆนี้มึงหนึ่ง ลูกชอบไปนั่งข้างๆอาศัยฟังไปด้วย ตอนนั้นแม้ยังไม่เข้าใจเรื่องบุญมากนัก แต่ก็ทำบุญมาตลอดทุกบุญ ไม่เคยขาดบุญเลย ตั้งแต่สร้างกำแพงวัด สร้างโบสถ์สร้างพระประธาน ซื้อที่ดิน 2,000 ไร่ เป็นต้น ซึ่งยิ่งนึกก็ยิ่งปลื้มในบุญกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะ ทุกวันนี้ลูกได้ติดตามดูดาวธรรมทุกวัน แล้วก็ขอส่ง case study มาด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มีลูก4 คน ตัวลูกน่ะเป็นคนสุดท้อง คุณแม่ตั้งท้องตัวลูกเมื่ออายุมากแล้ว คุณพ่อน่ะไม่อยากจะมีบุตรอีก จึงปรึกษาหมอ ฉีดยาเพื่อหยุดการตั้งครรภ์ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณแม่เกรงว่าลูกจะเกิดมาพิการ จึงรีบสร้างพระถวายตามวัดต่างๆ และก็อธิษฐานให้เด็กปลอดภัย แล้วลูกก็เกิดมาแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกประการค่ะ ตั้งแต่เด็กๆลูกมักจะมีอุบัติเหตุตกบันไดบ่อยมาก เริ่มตั้งแต่เมื่ออายุ2 ขวบ ขณะนั้นเป็นช่วงจัดงานศพคุณยายของลูกที่บ้านต่างจังหวัด ศพคุณยายอยู่ชั้นล่างของบ้าน ลูกวิ่งเล่นอยู่กับพี่ๆชั้นบน แล้วก็วิ่งพลัดตกบันไดถึง13 ขั้น ตกลงมาสลบเหมือนนอนหลับไปพักหนึ่ง ทุกคนตกใจมาก เมื่อตื่นขึ้นมา ลูกก็วิ่งเล่นได้ปกติเหมือนเดิม คุณแม่คิดว่าคุณยายที่เสีย ที่ตั้งศพไว้ข้างล่าง คงจะมารับลูกไว้จึงทำให้ปลอดภัย ต่อมาก็ตกบันไดอีกเป็นระยะระยะ ที่โรงเรียนบ้าง ที่มหาวิทยาลัยบ้าง ครั้งสุดท้ายก็เมื่อตอนอายุ27 ปี ลูกมักมีปัญหาทะเลาะกับพี่ชาย บางทีก็ถึงกับขั้นลงมือลงไม้กัน และลูกก็แพ้ทุกครั้ง คุณแม่บอกว่าตอนตั้งท้องพี่ชาย คุณพ่อซึ่งเป็นตำรวจ ฝันว่าต่อสู้กับโจร แล้วก็ชนะ ฝันดีจัง พี่ชายน่ะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ตอนวัยรุ่นชอบคบเพื่อนเที่ยวยิงนกตกปลา สมัยหนุ่มก็ชอบดื่มเหล้าเจ้าชู้ เล่นการพนันครบเลยค่ะ โอ้เตรียมหนทางไว้ดีจังเลย ช่วงวัยกลางคนพี่ๆน้องๆชักชวนเข้าวัด ก็ละเลิกอบายมุขได้เป็นระยะระยะ เหมือนดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ พอมีครอบครัวก็มีปัญหาครอบครัวอีก พี่ชายน่ะ จะมีเรื่องทะเลาะกับคุณพ่อบ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามพี่ชายก็เป็นผู้ได้โอกาสอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ มากกว่าลูกคนอื่นๆทั้งหมด ปัจจุบันนี้พี่ชายเป็นเด็กนักเรียนเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาแล้วค่ะ ตั้งใจดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีขึ้นมาก แต่ถ้าว่าบางครั้งก็ยังหงุดหงิดกับคุณพ่ออยู่ ไม่ทราบว่าจะเป็นบุญหรือบาปกันแน่คะ ก็ผสมผสมกันนั่นแหละ คุณพ่ออายุ94ปีแล้วค่ะ สมัยหนุ่ม เคยบวชเรียนสวดมนต์ได้เสียงดังฟังชัด ไพเราะสนอหู จนได้รับรางวัลการสวดมนต์ ได้ไพเราะด้วยค่ะ คุณพ่อยังเป็นตำรวจมือปราบที่เก่ง ในสมัยนั้น ท่านย้ายไปจังหวัดไหนโจรผู้ร้ายก็จะกลัว คุณพ่อชอบไปทำบุญตามวัดต่างๆมีวัดประจำครอบครัวในแต่ละจังหวัด ที่ท่านย้ายไปอยู่เสมอ คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง ทานข้าวเองอาบน้ำเอง สายตายังดี ดูจานดาวธรรมทุกวัน 94 แล้วเนี่ย เสียงท่านจะดังฟังชัด มาช่วงหลังๆหูท่านไม่ค่อยจะได้ยิน ต้องพูดเสียงดังๆค่ะ ท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและสวดมนต์บทยาวๆนานเป็นชั่วโมงทุกวัน ท่านเคยพบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้กราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ ของเรา แล้วก็ได้รับพระของขวัญจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย คุณพ่อศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่มากค่ะ และปัจจุบันก็ทำบุญทุกบุญกับหลวงพ่อไม่ขาดบุญเลยค่ะ คุณแม่อายุ82ปี ท่านเป็นผู้สูงอายุที่ใจดี น่าอยู่ใกล้ ท่านต้องผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกเข่าสะโพกหลายครั้ง ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ที่ท่านเคยใส่รองเท้าไม้ หรือเกี้ย เหยียบลูกสุนัขขาเสียไปทั้งไปตัวหนึ่งใช่หรือไม่คะ และท่านยังเป็นโรคมือชาปวดขา รักษาไม่หายค่ะ นะทุกอย่างล้วนมีเหตุทั้งสิ้นไอ้ที่ จะมาเป็นผลอย่างนี้ คุณปู่ของลูกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ท่านเป็นคนจีนที่เกิดในเมืองไทย เป็นคนทำกับข้าวเก่ง เวลามีงานบุญที่ไหนเนี่ย ท่านจะยกครัวไปช่วยอย่างเต็มที่ และก็เป็นช่างไม้ใจบุญ คอยช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักในการปลูกบ้าน ท่านจึงเป็นที่รักเคารพของ ญาติพี่น้อง ทุกเย็นจะทำหน้าที่ต้มน้ำชงชา อุปถากพระที่วัดใกล้บ้าน โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณวินัยธรวัดหัวลำโพงจะเป็นที่คุ้นเคยกันมาก คุณปู่ไม่ดื่มเหล้า แต่สูบยาตั้ง มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว ท่านละจากโลกไปเมื่อท่านอายุ74 ปี คุณย่ามีเชื้อสายมอญ เป็นคนใจบุญ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี และก็เป็นหมอตำแย ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านดูแลผู้ป่วยหลังจากการคลอดบุตร ท่านชอบไปอยู่ตามบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลืองาน เช่นไปอยู่บ้านจากคุณอนุมานราชทน จนเป็นที่รักที่เอ็นดูของท่านเจ้าคุณเป็นอย่างมาก ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว คุณย่าเสียชีวิตบนตักคุณพ่อของลูก เมื่ออายุประมาณ70 ปี คุณลุง เป็นพ่อค้าพาณิชย์สังคมเก่ง ใจดีมีเพื่อนฝูงมาก ชอบทำบุญตามวัดป่าทางภาคเหนือ เช่นทำบุญกับหลวงปู่แหวนเป็นต้น แล้วก็ทำบุญตามประเพณี เคยมาทอดผ้าป่าที่วัดพระธรรมกายครั้งหนึ่งค่ะ ท่านไม่ดื่มเหล้าแต่สูบไป เป็นคนรักพี่รักน้องและก็หมู่ญาติ โดยเฉพาะกับคุณพ่อของลูกท่านจะรักมาก เวลาคุณพ่อไปรับราชการที่ใดก็จะตามไปเยี่ยมดูแล ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตต้องรอให้คุณพ่อของลูกมาถึงก่อน แล้วท่านถึงจะมีอารมณ์ละจากโลก เมื่ออายุได้83 ปีค่ะ คุณป้าเป็นชาวเชียงใหม่ นับถือศาสนาคริสต์ แต่ก็ทำบุญตักบาตรและสร้างพระธรรมกายประจำตัวด้วยค่ะ ถูกต้องมาก ถูกหลักวิชาจ้ะ ท่านตายด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก ลูกๆของคุณลุงคุณป้า จะไม่เข้าใจเรื่องบุญมากนัก จึงนำร่างท่านไปฝังที่สุสานที่เชียงใหม่ จัดงานแบบพิธีกรรมของคริสต์ คุณป้าละจากโลกมาอายุได้83 ปี คำถาม ลูกทำกรรมใดมาจึงเกือบไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ แล้วทำไมถึงตกบันไดบ่อยมาก เมื่อครั้งที่ตกบันไดถึง13 ครั้ง13 ขั้น ไม่ได้เป็นอะไร กลับวิ่งเล่นได้ตามปกติ คุณยายลูกมาช่วยรับไว้หรือเปล่าคะ ลูกกับพี่ชายทำไมจึงมีปัญหากันเกือบตลอดเวลา รวมถึงครอบครัวพี่ชายก็มีปัญหากับลูก จะมีการผูกเวรกันไปอีกหรือไม่คะ พี่ชายกับคุณพ่อทำบุพกรรมอะไรร่วมกันมา ถึงไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ แล้วทำไมพี่ชายมีอารมณ์หงุดหงิดกับคุณพ่อแทบทุกวัน แต่พี่ชายกลับต้องเป็นผู้ดูแลคุณพ่อ บางครั้งก็สำนึกผิด แต่ก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีก แต่ทำไมคุณพ่อจึงรักลูก ของพี่ชายมากคะ คุณพ่อมีบุพกรรมใดคะจึงหูตึง มีอายุยืนและสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรเลย ที่เป็นมากก็แค่ผ่าตัดต้อกระจกและเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆค่ะ94 ปีนะ ด้วยวิบากกรรมใดคุณแม่จึงต้องผ่าตัดหลายครั้ง และต้องสร้างบุญอะไรเป็นพิเศษ จึงจะพ้นกรรมทั้งหมดนี้ได้คะ คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้า ละจากโลกแล้วท่านอยู่ที่ไหนคะ ได้รับบุญที่ลูกๆหลานๆส่งไปให้ไหมคะ มีอีกไหมจ๊ะ ลูกเคยฝันเห็นถึงคุณยายอาจารย์หลายต่อหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งฝันว่า ท่านบอกว่าลูกกับพี่สาวลงมาพร้อมกัน ให้สร้างบารมีให้ทันกันนะ แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่ท่านมาบอกให้ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ ความฝันต่างๆของลูกจริงหรือไม่คะ ที่ฝันถึงคุณยายและก็หลวงปู่ เพราะท่านมาเข้าฝันหรือไม่คะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะลูกนั่งสมาธิที่วัด ลูกถือศีลแปด ก็เห็นตัวเองในชุดแม่ชีห่มผ้าเรียบร้อย หน้าตางดงามเหมือนแขกขาว นั่งสมาธิ แต่ในสมาธิตัวใหญ่มากค่ะ นั่นคือกายละเอียด ใช่หรือไม่คะ ลูกมีเพื่อนสมัยเป็นนักเรียนอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ยังมาเข้าวัด เธอได้สร้างบารมีมากับลูกและหมู่คณะอย่างไรบ้างคะ ตัวลูกครอบครัวของลูก คือ พ่อแม่พี่สาวคนโตพี่ชายพี่สาวคนรอง ทุกคนเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างไรคะ ตัวลูก ลูกสาวของลูก คุณแม่และพี่สาว มีบุพกรรมร่วมกันอย่างไรคะจึงผูกพันกันมาก แล้วทำไมคุณแม่ต้องมาดูแลลูกสาวของลูกเหมือนเป็นลูกอีกคนหนึ่งคะ ท่านเคยมีความผูกพันอะไรเป็นพิเศษกับลูกสาวของลูกหรือเปล่าคะ ลูกรักการทำบุญ รักการปฏิบัติธรรม ลูกอยากทำบุญมากๆกว่านี้ให้อิ่มใจมากๆแต่หาเงินไม่เก่ง คิดหนทางไม่ออกจะต้องทำอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ในอดีตนะ ลูกน่ะเป็นผู้ชาย ได้ทะเลาะกับภรรยาตรงหัวบันได ได้บันดาลโทสะ จึงสลัดมือทำให้ภรรยาเสียหลัก ตกบันได บาดเจ็บ แต่ไม่มาก ซึ่งทำให้ตนเองเสียใจจากการกระทำครั้งนั้น ด้วยวิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้ตกบันไดบ่อยๆ แต่ว่าไม่เป็นอะไรเพราะไม่ได้มีเจตนา อีกทั้งมีบุญที่บำรุงพระพุทธศาสนาปกปักรักษา ไม่ให้เป็นอะไร ไม่ได้มีคุณยายที่ตายไปแล้วมารับจ้า ที่พี่ชายกับลูกมักจะมีปัญหากัน ก็ไม่ได้มีเวรผูกกันมา แต่ว่าเป็นเหตุปัจจุบันคือ พี่ชายก็เป็นลูกชายคนเดียว ตัวลูกก็เป็นลูกสาวคนสุดท้อง ทั้งสองต่างก็เป็นที่รักของพ่อแม่ จึงถูกตามใจด้วยกันทั้งคู่ จึงมีนิสัยไม่ค่อยจะยอมกัน เมื่อมีปัญหาระหว่างกันก็ทะเลาะกันเลยจ้ะ ให้ปรับความเข้าใจกัน อย่าไปถือสากันนะจ๊ะ ให้ลดมานะทิฏฐิด้วยกันทั้งคู่ ก็จะชนะด้วยกันทั้งคู่ คือชนะใจซึ่งกันและกัน โดยไม่มีใครแพ้ และก็ไม่มีเวรผูกกัน เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องท้องเดียวกันก็ต้องรักกันไว้ พ่อแม่และทุกคนจะได้มีความสุขใจ พี่ชายและคุณพ่อเนี่ยในอดีตชาติชาติหนึ่ง ได้เป็นเพื่อนสนิทกัน มีนิสัยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เล่นการพนันและเกเรด้วยกันทั้งคู่ ตัวคุณพ่อของลูกในชาตินั้น ก็เคยทำให้คุณพ่อของท่าน กลุ้มใจด้วยเรื่องเกเรของตัว กอบก็เคยดื่มเหล้าแล้วก็สาบานกับพี่ชาย ว่าจะเป็นเพื่อนรักกัน และจะดูแลตลอดด้วยความรักและจริงใจ ดื่มเหล้าสาบานกันเลย ภายหลังในชาตินั้นคุณพ่อของลูกก็กลับตัวในชาตินั้น คุณพ่อของลูกกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีได้ดูแลพ่อแม่ แต่เพื่อนของพ่อในชาตินั้นเพื่อนสนิทหรือพี่ชายของลูกในชาตินี้ ไม่อาจจะเปลี่ยนนิสัยเกเรได้ แต่ถึงอย่างไรคุณพ่อในชาตินั้นก็มักจะชวนเพื่อนหรือพี่ชายของลูกในชาตินี้สร้างบุญเสมอ ดังนั้นนะพี่ชายจึงได้มาเกิดเป็นลูกของคุณพ่อเพราะบุญที่สร้างร่วมกันมา แต่ก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเกเร และพ่อต้องมาขุ่นเคืองทะเลาะกับพี่ชายของลูก ก็เป็นภาพในอดีตของคุณพ่อที่ทำกับพ่อของตัวเลยจ้ะในชาตินั้นแต่ตอนหลังกลับตัว แต่ก็มีบุญดูแลบิดามารดาตอนหลังในชาตินั้นตามมาส่งผล ทำให้พี่ชายในชาตินี้ เลยได้มาดูแลคุณพ่อจ้ะ หูตึงก็เป็นไปตามวัยของท่าน ไม่ได้เป็นกรรมของท่านเพราะอายุท่านเยอะแล้ว เป็นไปตามวัยตามสังขาร แต่ที่ท่านแข็งแรงอายุยืนเพราะบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เช่นสร้างวัดวาอารามทอดกฐินผ้าป่าและบุญต่างๆที่ทำอยู่เนืองนิดในอดีต และทุกครั้งที่ทำมักจะอธิษฐานว่า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุไขยืนยาวนานจ้ะ คุณแม่ต้องผ่าตัดหลายครั้งเพราะ กรรมในอดีตเป็นหลัก ส่วนกรรมเหยียบสุนัขในปัจจุบันนั้นเป็นแค่กรรมเสริม ในอดีตชาติตอนเป็นผู้ชายนะ ท่านขี่รถม้านะ แล้วก็ไปเฉี่ยวคนสูงอายุ จนล้มบาดเจ็บ สะโพกแตกขาหักฟกช้ำ จะแก้ไขก็ให้ท่านหมั่นแผ่เมตตาสั่งสมบุญทุกบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่เราเคยไปทำให้เขาบาดเจ็บบ่อยๆจ้ะ ก็จะหมดกรรมในชาตินี้เพราะกรรมไม่ได้หนักหนาอะไรจ้ะ คุณปู่คุณย่าตายแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันที่ดาวดึงส์เฟส 3มีวิมานทองติดกัน เพราะสั่งสมบุญร่วมกันมาจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า คุณลุงตายแล้วก็ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์เฟส 3เช่นเดียวกัน มีวิมานอยู่ใกล้กับคุณปู่คุณย่า เพราะบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา และสร้างร่วมกันกับความรักผูกพันกับสองท่านจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้ะ ส่วนคุณป้าน่ะตายแล้วก็ไปเป็นคนธรรพ์อยู่ที่ป่าหิมพานต์ เพราะบุญที่ทำตามความเชื่อของตัว โดยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีงามจ้ะ ไปรับบุญที่อุทิศไปให้ ตามความเข้าใจเรื่องบุญแบบพื้นๆละจ้ะ เข้าใจได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น คุณยายและพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่ได้มาเข้าฝันโดยตรง แต่เป็นผลจากการที่ท่านเอาลูกหลานท่านมาไว้ในกลางพระธรรมกายท่าน สายบุญนี้จึงเชื่อมกันกับเรา ทำให้เราฝันถึงท่านไปตามกำลังบุญของเราเลยจ้ะ ที่ลูกนั่งสมาธิ ตอนที่ลูกถือศีลแปดที่วัด แล้วเห็นตัวเองนั้น ก็เป็นเพียงแค่กุศลนิมิตจ้ะ นิมิตที่เป็นกุศล ยังไม่ใช่กายละเอียดภายใน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าลูกนั่งต่อไปอีก ก็จะเห็นกายละเอียดได้ กายมนุษย์ละเอียดจะเห็นได้ต้องผ่านดวงธรรม6ดวงก่อนจ้ะ เพื่อนของลูกที่ยังเข้าวัดอยู่ก็เป็นกัลยาณมิตรกับลูก ที่เคยชวนกันสร้างบารมีกับหมู่คณะฝ่ายกองเสบียงจ้ะ ตัวลูกกับพี่สาวในอดีตเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา เป็นผู้ชายทั้งคู่ แล้วก็เป็นพี่น้องกัน รักกันมาก พี่สาวของลูก เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช โดยเป็นหัวหน้ามหาดเล็ก เป็นอมาตย์ มีนิสัยเจ้าชู้ โดยมีเด็กสาวอ้อๆเป็นภรรยาเยอะ แต่ว่าภายหลังก็ออกบวชตามพระราชา แต่เป็นฝ่ายเผยแผ่ เลยไม่ค่อยจะได้นั่งธรรมะ เพราะมัวแต่โม้มาก ใจจึงยังไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่นัก จึงทำให้กรรมเจ้าชู้ตามทัน ทำให้มาเกิดเป็นผู้หญิง แต่ก็ยังดีเนี่ย ในชาตินั้นพอประคองตัวไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ ตัวลูกเองก็เป็นน้องชายนะ เป็นกุลบุตร ไม่ได้เป็นทหารพระราชา แต่ก็ได้สร้างบุญกับหมู่คณะโดยเป็นกองเสบียง จากการแนะนำของพระพี่ชายในชาตินั้น ปฏิบัติธรรมะพอตัวรอดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้เหมือนกับพระพี่ชายละจ้ะ นอกนั้นทั้งครอบครัวก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงจ้ะ พี่สาวในชาตินี้ ได้ชวนทุกคนมาสร้างบุญ และความเกื้อกูลกันในปัจจุบันกับกลายเป็นสายโลหิตเดียวกันจึงผูกพันและรักกัน ส่วนคุณแม่ของลูกรักลูกสาวของลูก ดุจลูกสาวของตัวเพราะ เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆได้เกื้อกูลกันมา เพราะเป็นสายโลหิตในปัจจุบันเป็นหลักจึงรักและผูกพันกันจ้ะ ลูกก็ทำบุญดีอยู่แล้วนะ แต่หยาบๆลูกก็ต้องศึกษาความรู้ในทุกด้านและจากผู้มีประสบความสำเร็จในชีวิต ว่าเขาทำอย่างไร จึงสมหวังในชีวิตแล้วก็นำกลับมาพัฒนาตนเองละจ้ะ ก็จะทำให้ชีวิตสมปรารถนาขึ้น คิดไม่ออกก็ให้ออกจากความคิด ทำจิตให้สงบเดี๋ยวเราก็จะพบทางออกนะจ๊ะ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.